สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกวันนี้ก็จะมีเครื่องปรุงหลายอย่างนะครับ ฮะนี่กระเทียมนะครับ อันนี้หอมแดง อันนี้ใบโหระพานะครับ นี่มะกรูดนะครับ มะเขือเปราะนะครับซอยเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็น กระชายซอยแล้วครับ นี่เครื่องปรุงนะครับ อันนี้น้ำพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพริกแดงหั่นแล้วก็พริกหยวกหั่นนะครับนี่คือกะปิ ตัวนี้ก็เกลือนะครับ เครื่องปรุงอย่างเดียวเรา บางอย่างเราก็จะมาโขลกนะครับโขลกแล้วเอามารวมน้ำพริกสำเร็จรูปเพิ่มกะปิเข้าไปเพิ่มกระเทียมเข้าไปเพิ่มหอมแดงเข้าไปนะครับ อีกอันหนึ่งคืออันนี้ครับปลาดุก ปลาดุกเนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องไปล้างล้างด้วยเกลือครับล้างขาวออกนะครับเดี๋ยวจะไปล้างนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ นะครับตามขั้นตอนต่อไปนะครับ เอานะครับตอนนี้ก็เริ่มจะโขลกพริกแกงนะครับ หอมแดงลงไปนะครับ โขลกหอมแดงก่อนนะครับให้มันละเอียดหน่อย ตัวนี้โขลกหอมแดง หอมแดงละเอียดแล้วก็จะ ตามด้วยกระเทียมนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับกระเทียมใส่ลงไป พอประมาณนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ปลาดุกสองตัวนะครับจะผัดวันนี้นะครับ นะครับตอนนี้กระเทียมกับ หอมแดงเรียกแล้วเราก็ ใส่พริกสำเร็จรูปลงไปโขลกนะครับ นะครับ ตามด้วยกะปินะครับ โขลกรวมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้รสชาติกลมกล่อมอีกหน่อยหนึ่งนะครับพริกสำเร็จรูป มันจะขาดเครื่องปรุงไปบางอย่างนะครับ แล้วก็เพิ่มกะปิ เพิ่มหอมแดง เพิ่มกระเทียมลงไปนะครับ แล้วมาโขลกรวมกันนะครับ โขลกให้ได้ ผสมให้เครื่องแกง เข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาผัด กับปลาดุกนะครับ ฮะตอนนี้พริกแกงก็สำเร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมา ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ฮะ เครื่องปรุงก็มีเพิ่มกะปิกับหอม กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไป ผสมกับพริกสำเร็จรูปนะครับสำเร็จแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาผัดนะครับ ตอนนี้ เราจะ ติดแก๊สกันนะครับ อ่าแก๊สปิดแล้ว กระทะลงไป นะครับ ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืช ไม่ต้องมากครับนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาพริก พริกแกง พริกแกงเข้าไปผัดนะครับ พริกแกงเข้าไปผัดนะครับ ผัดให้หอมนะครับตัวนี้นะครับ ฮะตอนนี้เราก็ใส่ มะเขือพริกแดง พริกขาว หยวกลงไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ รอน้ำเดือดนะเราก็ตามด้วย ใบโหระพาลงไปนะครับ เราใช้ใบโหระพาครับผัดเผ็ด โรยด้วยใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดนะครับ คน คนแรงครับคนมากเดี๋ยวก็ปลาก็จะเละนะ เราค่อยๆคนครับให้มันเครื่องให้มันเข้ากัน นะครับ ชิมก่อนนะครับรสชาติเป็นไง ปรุงปรุงรสนิดหนึ่ง รสชาติอื่นได้หมดละ ทำไม่ได้ปรุงนัวนิดหนึ่ง นะครับ ชิมดูอีกนิดนึงครับ โอ้สุดยอดอร่อย นี่นะครับผัดเผ็ดปลาดุก แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับนะฮะทำกินเองในครอบครัวครับ ทำกินเองในครอบครัว ใครๆก็ทำได้ครับสูตรนี้นะครับ เอาไปดูเป็นตัวอย่างได้ครับ อ่าตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วครับผม ผัดเผ็ดปลาดุกสุกได้ที่แล้ว ปิดแก๊ส ตักใส่จานครับ เรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดปลาดุก มื้อเย็นนี้ ทำตามได้นะครับ แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ งบประมาณก็ ไม่แพงเท่าไหร่ครับ